สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ long covid นะครับหรือว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังจากป่วยเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยฉบับหนึ่งนะครับเป็นการรวบรวมนะครับคนที่เป็นโควิดนะครับ สามแสนแปดหมื่น รายนะครับ ทั่วโลกนะครับแล้วก็ลงตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า Nature of Medicine นะครับก็เป็นวารสารที่ มีความน่าเชื่อถือในวงการแพทย์มากๆนะครับ โดยนะครับในกลุ่มทั้งหมดที่เป็นโควิดนะครับ สามแสนแปดหมื่น รายมีคนป่วยนะครับที่เป็น long covid ชัดเจน นะครับโดยมีการตรวจจากคุณหมอไม่ใช่บ่นไปเองนะครับว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำนวน สองหมื่นเก้าพัน รายหรือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาก็มาคำนวณนะครับว่าปัจจัยอะไรได้บ้างนะครับที่ส่งผล ให้เป็น long covid มากกว่ากัน นะครับโดยแจกแจงเป็นหลายๆปัจจัยนะครับเริ่มต้นเรื่องของเพศก่อนนะครับปรากฏว่า ว่าผู้หญิงนะครับมีโอกาสเป็น long covid มากกว่าผู้ชายนะครับถึง หนึ่งจุดห้า เท่านะถือว่าสูงมากๆนะครับ ถัดมานะครับกลุ่มอายุนะครับเขาแบ่งเป็นช่วงอายุต่างๆแล้วก็สุดท้ายนะครับบอกว่าอายุน้อยนะครับ จะเป็น long covid ได้เยอะนะครับโดยกลุ่มที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีนะครับมี โอกาสเป็น long covid ได้สูงที่สุดเลย นะครับสูงกว่าคนที่มีอายุเยอะด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า คนที่เป็นอายุน้อยเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือเปล่าอันนี้น่าสงสัยต้องตามไปคิดกันต่อนะครับ ถัดมานะครับเชื้อชาตินะครับเนื่องจากใน ต่างประเทศก็มีคนหลากหลายสัญชาติหลายๆชาติพันธุ์นะครับปรากฏว่า คนผิวดำนะครับมีโอกาสที่เป็น long covid ได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับผิวสีอื่นๆนะครับถัดมาน้ำหนักนะครับเขาเทียบเป็น บี เอ็ม ไอ นะครับ Body Mass Index ก็ปรากฏว่ายิ่งเยอะนะครับก็ยิ่งมีโอกาสเป็น long covid นะครับโดยคนที่มี Body Mass Index เนี่ยมากกว่า สามสิบ มีโอกาสเป็นมากกว่าในคนที่มี Body Mass Index น้อยกว่า นะครับถัดมาการสูบบุหรี่นะครับ จะแปลผลตามกันเลยนะครับคนที่สูบปัจจุบันนะครับจะมีโอกาสเป็น long covid สูงสุด มากกว่าคนที่เคยสูบและก็มากกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ ถัดมานะครับเขาดูเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า socio economic ก็คือเรื่องของรายได้แล้วกันนะครับถ้าประเทศไทยแบ่งกันตามรายได้ยิ่งมีคนที่มีรายได้น้อยมากๆนะครับคือเรียกว่ารายได้อันดับสุดท้ายก็จะมีปัญหาเรื่อง long covid ซึ่งเขาก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นจากที่คนยิ่งมีรายได้น้อยนะครับก็เข้าถึงระบบสาธารณสุขได้น้อยก็มีโอกาสที่จะรักษาแล้วติดติดขัดขัดมี long covid เกิดขึ้นได้นะครับ ถัดมานะครับสุดท้ายเลยก็คือคนที่มีโรคประจำตัวนะครับก็คือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยอันนี้มีโอกาสเป็น long covid ได้มากโดยเฉพาะคนไข้ที่มีโรคปอดอยู่แล้วนะครับป่วยเป็นโรคปอดถุงลมโป่งพองอยู่แล้วไปติดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น long covid ได้สูงกว่า โรคอื่นๆนะครับเช่นต่อมลูกหมากนะครับโรคเครียดหรือแม้กระทั่งโรคอ่า erectile dysfunction ก็คือโรคเสื่อมสมรรถภาพนะครับนกเขาไม่ขันก็มีโอกาสเป็น long covid เป็นโรคซึมเศร้าเป็นไมเกรนพวกนี้เป็นต้นนะครับก็มีโอกาสที่เป็น long covid ได้ นะปัจจัยหลักๆที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่ดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆคือเรื่องของเพศ แล้วก็เรื่องของอายุนะครับอันนี้เป็นคนที่เรียกว่าตลาดแมสนะครับคือใครเป็นผู้หญิงอายุน้อยนะครับผิวสีอาจจะไม่เน้นนะครับอ้วน นะอันนี้สำคัญนะครับสามปัจจัยนี้นะครับผมคิดว่าโดดเด่นนอกจากนอกจากเรื่องของโรคประจำตัวซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเราทราบๆกันอยู่แล้ว แต่การที่เรามารู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับอายุน้อยแล้วก็มีรูปร่างท้วมอันนี้มีโอกาสที่จะเกิด long covid ได้สูงเลยนะครับก็ข้อมูลแบบนี้นะครับเอาไปเฝ้าระวังนะใครใครก็ตามที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เป็น long covid ได้เยอะแล้วก็คนที่มีญาติพี่น้องเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ระวังนะครับไม่เป็นโควิดดีที่สุดเป็นแล้วอาจจะมีผลแทรกซ้อนต่อเนื่องได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะข้อมูลฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ